สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องปักษามีเรื่องเล่านะครับวันนี้ปักษาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับก่อนที่จะฟังปักษาเล่าเรื่องนะครับขอขอบคุณนะครับท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ปักษาจะมาเล่าเรื่องของอ่าตะกรุดนะครับผมเนื้อทองเหลืองหรือตะกรุดเนื้อทองผสมนั่นเองนะครับหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเนื้อทองฝาบาทนะครับมีหลายชื่อนะครับผม เอ่อเรื่องตะกรุดเนี่ยผมได้จัดเต็มไปแล้วนะครับสอง อี พี นะครับใหญ่ๆเลยนะครับผม อ่า อี พี นี้นะครับเป็นการแยกนะครับอ่าตะกรุดนะครับเนื้อทองผสมนะครับหรือตะกรุดเนื้อทองเหลืองนะครับหนึ่งในเนื้อที่ผมชอบนะครับผมแต่จริงๆผมก็ชอบทุกเนื้อนะครับผมแต่ที่ผมมาพูดเรื่องของเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองผสมหรือเนื้อทองฝาบาทเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเนื้อที่ลองสังเกตดูสิครับ ตะกรุดเนื้อเนี่ยเป็นตะกรุดเนื้อที่หายากมากๆนะครับโดยเฉพาะของเก่านะครับผม หายากมากๆนะครับ เหตุเพราะอะไรนะครับผม เหตุเพราะอะไรทำไมตะกรุดเนื้อทองฝาบาทนะครับผมอ่า หรือเนื้อทองเหลืองเนี่ยถึงหายากนะครับผม เหตุเพราะอย่างนี้ครับหนึ่งโลหะทองเหลืองในสมัยก่อนเนี่ย ผมเดานะครับว่าเป็นโลหะที่นะครับผมเอามาหลอมเนี่ยลำบากนะครับเพราะว่าเป็นโลหะที่มีค่อนข้างอ่าที่มีความค่อนข้างที่แข็งนะครับผมอ่ามีความมีความค่อนข้างจะแข็งนะครับมีอ่าเป็นโลหะที่มีความแข็งนะครับก็เอามาหลอมลำบากอ่าหลอมยากกว่าตะกั่วนะครับและทองแดงนะครับผม ทองเหลืองจะแข็งกว่าทองแดงนะครับโลหะนะครับผมบางคนก็บอกว่าเอ่อเท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆอันนี้ถ้าจะเชิงลึกจริงๆก็ต้องไปถามนะครับผมอ่า ช่างหลอมโลหะนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ ที่รู้ๆก็คือว่า เนื้อทองเหลืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งระฆังต่างๆนะครับผม หรือจะเป็นฝาบาทก็ตามนะครับผม ในสมัยก่อนเนี่ยฝาบาทเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองแท้นะครับไม่ใช่เป็น ชุบนะครับไม่ใช่แบบว่าสังกะสีชุบนะฮะไม่ใช่เป็นทองเหลืองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขันขันสำริดต่างๆนะครับผมหรือจะเป็น แจกันดอกไม้ที่เป็นแบบเป็นทองเหลืองกระถางธูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเอามาหลอมมามาอะไรแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะหลอมยากครับผมอ่าฮะมันก็เลยจะกลายเป็นงานทุบครับงานทุบที่มีความเป็นไปได้สูงสุดก็คือเอาฝาบาทนะครับผมอ่ามาทุบตีเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับผมฝาบาทที่เป็นทองเหลืองแท้นะครับ เอามาทุบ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 แล้วตีเป็นแผ่นนะครับผมอ่าอันนี้คือผมพูดถึงความน่าจะเป็นที่สุดแล้วนะครับว่าทำไมตะกรุดถึงชื่อว่าตะกรุดทองฝาบาทนะครับผมอ่าเอามาตีแผ่เป็นแผ่นนะครับผมอ่าตีแผ่เป็นแผ่นนะครับทุบทุบทุบจนบางที่สุดนะครับผมอันนี้ในคำสันนิษฐานที่หนึ่งของผมนะครับเอามาทุบทุบทุบจนบางที่สุดนะครับผมเป็นแผ่นเลย แผ่นแผ่นหนึ่งฝาบาทก็ก็รู้กันอยู่ว่าเป็นฝาบาทของเกจิที่อ่าเป็นอ่าเป็นคนจารตะกรุดดอกนี้แหละครับศิษย์มีความศรัทธาก็เอาฝาบาทเนี่ยของท่านขอฝาบาทท่านเนี่ย เอาไปทำเป็นแผ่น นะครับเป็นแผ่นโลหะทองเหลืองเนี่ยสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็มาให้พระเกจิที่เขาเคารพนับถือเนี่ยจานอักขระลงไปนะครับผม อ่า ส่วนตะกรุดนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าดอกนี้นะครับผมเป็นตะกรุดของวัดสะพานสูงนะครับ นะฮะดูอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ การถักโผล่หัวโผล่ท้าย นะครับผม เป็นตะกรุดของวัดสะพานสูงนะครับตะกรุดดอกนี้เนี่ยมีประวัตินะฮะมีประวัติมีเรื่องเล่านะครับผมเคยมีประสบการณ์ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตะกรุดดอกนี้นะครับคือตะกรุดดอกนี้นะครับผม ย้อนไปนะฮะเมื่อครั้งที่ผมเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามา รู้จักหรือเข้ามา บูชาสะสมนะครับผมตะกรุดหรือเครื่องรางของขลังเนี่ยผมเริ่มที่ตะกรุดนะครับเป็นสิ่งแรกนะครับผมเป็นสิ่งแรกเลย เรื่องของตะกรุดเนี่ย ผมมีความชอบเป็นพิเศษได้ผมได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเออตะกรุดหลวงพ่อองค์ไหนดีอะไรเงี้ยผมก็อ่ะเปิดดูใน YouTube นะฮะอ้าวก็ได้ฟังเขาพูดว่าเอ๊ะมีตะกรุดของหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ดังมากๆเลยอยู่วัดสะพานสูงผมเลยคิดว่าเอ๊ะ ตะกรุดหลวงพ่อ ที่วัดสะพานสูง เราก็เลยไปเสิร์ชดูตะกรุดหลวงพ่อวัดสะพานสูงก็เลยขึ้น ประวัตินะฮะแบบ เป็นเป็นคลิปใน YouTube อะนะครับผมชอบฟังเขาพูดนะครับผมก็ดู ใน YouTube เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงผมก็เลยฟังเอ๊ะหลวงปู่เอี่ยมเป็นใครนู่นนี่นั่นนะฮะจนท้ายคลิปเนี่ยเขาจะมีคำบอกนะครับว่า มีเหตุทุกข์สุขอันใดเนี่ยหรือมีเหตุจำเป็นอะไรต้องการให้ท่านเนี่ยช่วยเหลือเนี่ยก็ให้บอกท่านนะครับผมก็เลยคิดว่า คำพูดเหล่านี้มันจะจริงเหรอในใจผมก็คิดอย่างนั้นนะนะผมก็เลยอ่าพูดไปในอ่าพูดไปอ่าลอยๆครับว่าเอออยากได้ตะกรุด สักดอกหนึ่งอะไรเงี้ยอยากได้ตะกรุดหลวงปู่สักดอกหนึ่งครับ แต่พูดไปลอยๆก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าเออก็พูดไปเฉยๆก็คงก็คิดในใจก็คิดว่าคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ยอมรับครับยอมรับว่าตอนนั้นแบบ ไม่เชื่อนะครับว่ามันเป็นคำพูดจริงๆอะไรเงี้ย พอเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับผม ครับ เอ่อ มี ผมก็ฝันนะครับผมฝันว่าผมเนี่ยเข้าไป เอ่อ เดินเดินเดินอยู่ในป่ามืดนะครับป่านั้นมืดมากๆเลยนะครับมืดมากๆคือมองอะไรไม่เห็นน่ะคือจะเดินแบบมันเหมือนมันเป็นคืนเดือนดับอะครับไม่เห็นอะไรเลยมืดจริงๆนะครับมืดลองคิดสภาพว่า ไม่มีไม่มีเอ่อพระจันทร์แล้วคุณอยู่กลางป่าที่มันรกทึบอะ นั่นน่ะเป็นอย่างนั้นเลยครับจะเดินไปทางไหนดีวะแบบ แล้วพอผมเห็นแสงไฟแบบ เห็นแสงอ่ะใช้คำว่าแสงแล้วกันอาจจะเป็นตะเกียงอาจจะเป็นอะไรที่ตรงนั้นอ่ะผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆยิ่งใกล้ตะเกียงนั้น แสงก็ยิ่งสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น พอเข้าไปใกล้ๆไม่ใช่ไม่ใช่ตะเกียงแล้วล่ะ เป็นแสงที่ออกมาจาก พระธุดงค์รูปหนึ่ง มีพระธุดงค์ยืนอยู่รูปหนึ่งครับตรงนั้นรู้เลยว่าเป็นพระสงฆ์นะครับผม ใครมองก็รู้นะครับว่าเป็นพระสงฆ์แน่นอนนะครับ ผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปไหว้ท่านแล้วผมก็บอกว่าเออหลวงหลวงพ่อครับผมจะออกจากป่ายังไงครับเนี่ย มืดมากเลยครับผมขอตามไปด้วยได้ไหมครับ ผมก็เลย เดินตามหลวงพ่อองค์เนี้ยไปนะครับผมจนถึงขอบสุดป่าเนี่ยผมก็เห็นถนนแล้วผมก็หันไปขอบคุณท่านนะครับผมไปไหว้ไปกราบเท้าท่าน ที่ท่านพาออกมาก็ก็เราดีใจอ่ะที่แบบว่าเอ้ยออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยคิดว่าจะหลงตายในป่าแล้วนะครับ แล้วก่อนที่จะจะจะจากกันกับพระรูปนั้นนะครับท่านก็มอบตะกรุดให้หนึ่งดอกท่านบอกให้แบมือมาผมก็แบมืออ่ะแต่ท่านก็ให้ตะกรุดมารู้เลยว่ามันเป็นตะกรุดมันเป็นแท่งสีดำๆแบบเนี้ยครับ ครับผมวางลงมาที่มือผมก็กำไว้ท่านกำชับเอาไว้เลยว่า เก็บเอาไว้ให้ดีนะ แล้วท่านแล้วผมก้มกราบเสร็จขึ้นมาปุ๊บท่านก็เดินทางห่างไปแล้วก็หายไปเลย ผมก็ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเออบอกลากันแล้วก็แยกย้ายกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้ว มันเหมือนจริงมากๆอ่ะแล้วผมก็ตื่นนะครับช่วงประมาณตอนที่ตื่นมาคือมันเช้าแล้วล่ะผมก็ไม่รู้หรอกกี่โมงอะนะ ประมาณ หกเจ็ดโมงเช้านี่แหละครับคือที่จำได้ก็เพราะว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยผมก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลย นะครับ ครับแล้วถึงตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเวลาก็ล่วงเลยไปนะครับประมาณ สักประมาณสองหรือสามเดือนนี่แหละครับ ประมาณนั้นนะครับผมผมก็ได้เจอกับตะกรุดดอกนี้ ครับผมได้ตะกรุดดอกนี้มาแล้วก็ได้มาจาก คนพื้นที่ด้วยนะครับผม เป็นตาสีตาสาครับอ่าผมไม่ต้องเอ่ยนามเขาหรอกนะครับคนดีนะครับไม่เขาไม่โชว์ตัวนะครับเขาไม่โชว์ตัวนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมคนดีเขาไม่โชว์ตัวครับเขาจะแบบว่าเออ เออมึงเอาไปอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะฮะก็ได้มาได้ตะกรุดดอกนี้มาพอได้มาปุ๊บผมก็เลยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเอ๊ะ ทำให้ผมรู้จักกับตะกรุดนะทำให้ผมรู้จักว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริงนะครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ ครับเรื่องราวของตะกรุดทองฝาบาทเนี่ยดอกเนี้ยเนี่ย เนื้อเนื้อเนี้ยเนี่ยผมเดาเอาไว้สองอย่างนะครับในการสร้างในการ เรื่องของมวลสารที่เอามาทำเป็นแผ่นตะกรุดนะครับ หนึ่งเลยนะฮะผมคิดนะครับว่า น่าจะนะครับผมใช้ฝาบาทนี่แหละครับฝาบาทโบราณฝาบาทพระเกจิโบราณเก่าๆเนี่ยนะครับผม ในในในวัดสะพานสูงอ่ะผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันว่าเป็นใครนะครับในวัดสะพานสูงนะครับผม ครับ องค์ใดองค์หนึ่งผมก็ไม่รู้ในสามองค์ไม่หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหรือไม่ก็หลวงพ่อทองสุขอันนี้ผมไม่รู้นะครับในสามองค์เนี้ยแน่ๆนะครับผม เป็นเอาฝาบาทของสามองค์เนี้ยครับหนึ่งในสามองค์เนี้ยหรืออาจจะเอาฝาบาทขององค์นี้องค์หลวงปู่เอี่ยมมาแล้วให้หลวงปู่กลิ่น จานเสกเพราะหลวงปู่เอี่ยมท่านมรณภาพไปแล้วหรืออาจจะเอาฝาบาทหลวงปู่กลิ่นมาแล้วก็ให้หลวงพ่อทองสุขจานเสกนะครับเพราะหลวงปู่กลิ่นท่านมรณภาพไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นฝาบาทตรงๆไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ที่รู้ก็คือเขาเอาฝาบาทมานะครับแล้วตีแผ่ออกมาเป็นแผ่นนะครับผมเป็นแผ่นนะครับแต่เนื่องจากนะครับผมต้องบอกนี้นะครับว่าสีของฝาบาทน่ะถ้าเขาเอามาตีแผ่เป็นแผ่นเลยอ่ะมันจะสีไม่จางนะครับสีจะไม่จางแบบนี้นะครับผมแล้วเอ่อมันจะออกเป็นไม่ใช่เนื้อมันจะไม่ใช่เนื้อแบบนี้ครับ เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อเหมือนแบบเหมือนทองแบบทองผสมอ่ะนะครับผมก็ อธิบายไม่ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหยิบมาดูให้ใกล้ๆแล้วกันนะครับ ผมอธิบายไม่ถูกจริงๆนะฮะเนื้อนี้ เนี่ยฮะ ต่อให้ดูใกล้ๆก็เท่านั้นเนาะเพราะว่ามันซูมไม่ได้แล้ว ครับ เนี่ยคือเนี่ย คือผมอธิบายไม่ได้จริงๆอะนะครับว่า ครับ ว่าเนื้อเขาเป็นสีแบบเหมือนเป็นทองเหลือง อ่อนๆก็ไม่อ่อนเข้มก็ไม่เข้มอยู่กลางๆอะครับ ครับผม ก็เลยแบบ อธิบายไม่ถูกนะครับตรงนี้ พูดตรงๆว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเป็นแบบเนื้อทองฝาบาทเลยถ้าถ้าใช้ฝาบาทมาทุบตีเนาะก็ออกเนื้อน่าจะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ไหมครับ เนี่ยสีสีออกออกประมาณอย่างเงี้ยแบบ สีเหลืองเข้มๆอ่ะเหลืองจัดๆเลยเหลืองอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยสีของฝาบาทจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพอเขาเอามาตีมันก็ต้องสีเดียวกันหรือเปล่านะครับอันนี้คือความคิดผมนะฮะ ครับ เป็นมันเป็นแบบเหลืองเข้มๆเลยครับเหลืองแบบเหลืองทองเลยนะครับฝาบาทถ้าเอามาตีแบบแบบไม่ไม่ได้หลอมนะครับอ่า ตีแผ่เป็นแผ่นจานอักขระ ลงอักขระแล้วม้วนเลย กับวิธีที่สองคือ เอาฝาบาทนี่แหละนะครับมาตัด ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมแล้วใส่เตาหลอมนะครับอาจจะหลอมรวมกับ เศษระฆังนะครับแตกๆอะไรอย่างเงี้ยเศษกระดิ่งต่างๆหรืออะไรชิ้นเล็กๆอ่ะที่เป็นทองเหลืองอ่ะที่เขาหาได้อ่ะนะครับอ่า นะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าจนไปถึงเศษแบบว่าเศษขาดขาดเอ่ออะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าของของทองอ่ะทองจริงๆเลยนะครับเป็นอาจจะเป็นขาดขาดแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย อาจจะเป็นห่วงทองนิดๆหน่อยๆอะไรเนี้ยทองขาดเส้นๆเป็นขาดขาดเศษทองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นเอ่อเอ่อ ทองคำเปลวนะครับผมที่หลุดร่วงจาก เอ่อ องค์ เอ่อ องค์พระต่างๆตามวัดต่างๆนะครับผม อ่า เป็นการรวบรวมทองคำเปลวมาแล้วเอามาใส่หลอมรวมกับ เอ่อ ทอง ทองเหลืองฝาบาทนะครับผม แล้วก็อาจจะมีการใส่เงินลงไปด้วย เพราะว่าสีทองเหลืองเนี่ยจางนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเอาเงินใส่ไปเพื่ออะไรครับ เพื่อให้โลหะทองเหลืองที่แข็งและม้วนยากเนี่ยม้วนง่ายขึ้น นะครับผม ความน่าจะเป็นที่สองเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นความน่าจะเป็นที่สองมากกว่านะครับผม เมื่อหลอมโลหะเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็เอามาทุบมาตีแผ่เป็นแผ่น นะครับก็โลหะที่เอามาหลอมก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นของมงคลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยถ้วยน้ำชาของอาจจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กิ่นหรือหลวงพ่อทองสุขอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมถ้วยน้ำชาที่เป็นถ้วยทองเหลืองนะครับ ชุดน้ำชาอะไรเงี้ยที่แบบหรือเป็นของใช้ของท่านนะครับที่ที่ท่านใช้อยู่เงี้ย ไปเอามาแล้วท่านใช้อะไรเราก็ซื้อของใหม่ให้ท่านไงครับ <laughs> เราก็ขอของเก่าที่ท่านฉันที่ท่านแบบ ผ่านปากท่านน่ะ ครับประมาณนี้แล้วฝาบาทไปเอามาท่านจะใช้อะไรก็ซื้อบาทใหม่ให้ท่านสิครับก็แค่นั้นเองไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะครับ ซื้อบาทใหม่ถวาย หรืออาจจะเป็นฝาบาทเก่าๆที่ท่านแบบว่าเปลี่ยนบาทแล้วไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับผมพานนะครับผมอาจจะเป็นพานทองเหลืองเป็น ขันสำริดเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับที่ชำรุดแตกเสียหายเนี่ยหรืออาจจะเก่าแล้วนะครับเขาก็เอามาใส่เตาหลอมนะครับหลอมออกมาแล้ว ทุบตีแผ่เป็นแผ่นนะครับผมรวมกับอ่าเศษทองคำเปลวที่รวบรวมได้อีกนะครับผมแล้วก็อาจจะนะผมแค่อาจเฉยๆอาจจะมีเศษทองขาดขาดเล็กๆน้อยๆห่วงทองเล็กๆอะไรเงี้ย ใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดผมมั่นใจว่าเขาใส่เขาน่าจะใส่เงินลงไปด้วยครับผมเงินเป็นเงินบริสุทธิ์นะนะฮะใส่ลงไปเป็นแท่งเงินเป็นอะไรเพื่ออะไรก็นั่นแหละเพื่อที่ผมอธิบายให้ฟังก็คือว่า ทองเหลืองเนี่ยจะได้แบบนิ่มนะครับผมนิ่ม ก็เลยเป็นการผสมที่เนื้อค่อนข้างถ้าส่องดูอันเนี้ย จะเห็นเลยครับว่าเนื้อเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอครับมันจะเหลืองไปจะอ่าบาง บางบาง คือบางมุมที่มองเนี่ยบางทีก็เป็นทองสีทองไปเลยบางทีก็จางๆออกเป็นเหลืองอ่อนๆก็มีนะครับแล้วแต่ นะครับเพราะว่าการถักโผล่หัวท้ายเนี่ยไม่เท่ากันอันนี้จะสั้นกว่าอันนี้ยาวกว่านะครับผม นะครับก็เป็นการถักหัวท้ายนะครับผมอันนี้ตรงนี้ ครับรักที่ลงเป็นรักแดงนะครับเป็นรักแดงครับผม เป็นรักแดงแล้วก็เชือกก็ ขาดนะฮะขาดตะกรุดต้องอย่างนี้ครับ ตะกรุดคนโบราณที่เขาทำ ที่เขา ขอให้พระเกจิสร้างหรืออะไรเนี่ยสภาพตะกรุดเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ ดูไว้เลยนะฮะ สภาพตะกรุดต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นะเนี่ย รอยถักไม่มีแล้ว จริงๆก็มีเชือกถักอยู่ แต่เชือกถักเก่าเขาขาดไปหมดแล้ว พอเชือกเก่าขาดหมดนะครับผม ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ายิ่งตะกรุดแบบว่า เอ่อ ห้าสิบปีอย่างเงี้ย หกสิบปีอย่างเงี้ย ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขาดนะครับผม แล้วก็เนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย เชือกนะครับ เชือกตรงเนี้ย ก็จะขาดนะครับผม ตะกรุดต้องมีรอยเชือกขาด มีรอยเชือก มีรอย อ่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย มีรอยเสียดสีอะครับ ต้องมี เนี่ย นะครับ เพราะตะกรุดคืออะไร คือเขาขอให้พระเกจิทำมาให้ เขาก็เอามาถักเชือก ถักเชือกแล้วเขาก็คาดเอว แล้วก็คาดตลอดเวลานะครับ คาดแบบ คาดตลอด คาดแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ ไม่ถอดนะฮะ อ่า ไม่ว่าจะลุยน้ำลุยฝนนะครับผม ออกไปบู๊ล้างผลาญยังไงเขาก็ไม่ถอดนะครับ ตรงเนี้ย ใช้คำว่าคาด ชนิดแบบเอาเป็นเอาตาย นะฮะ ตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เชือกที่อยู่ในตะกรุดเนี่ยขาดนะครับผม รูของตะกรุดนะครับ ก็ดูเอานะครับ รูของตะกรุดเนี่ย ตะกรุดส่วนใหญ่ๆในสมัยโบราณเขาจะร้อยเชือกผ่านรูตะกรุดนะครับ แล้วก็จะลูดไปลูดมานะครับผม ก็เขามีความเชื่อกันว่าลูดหน้า เอ่อ ออกสู้ลูดหลังหนีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม หาผู้หญิงซ้าย หาเจ้านายขวานะครับ ประมาณนั้น เขาก็จะลูดทั้งไปลูดไปลูดมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแน่นอนครับ มันจะมีรอยเชือกที่ดึง ดึง อ่า ตรงรูตะกรุดอ่ะ มันจะดึงไปทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าการคาดเนี่ยเขาจะคาดแน่นอยู่แล้วครับ เขาไม่คาดหลวมๆหรอก นะครับผม นั่นแหละ คือตะกรุดแท้ นะครับ และเป็นตะกรุดที่ดี เพราะเขาใช้นะครับ ไม่ดีเขาจะไม่ใช้ ตะกรุดสวยๆนะครับ ตะกรุดสวยๆระวังให้หนักนะครับ ตะกรุดสวยๆระวังให้หนัก นะครับ อาจจะออกจากวัดท่า นะครับผม วัดท่าพระจันทร์นะฮะ ก็ระวังไว้นะฮะ ระวังเอาไว้ ครับ ก็เนี่ยฮะ ก็เราวนเข้าเรื่องของเราต่อนะครับ เรื่องของเนื้อทองเหลืองนะครับ ที่ อ่า เอามาตีแผ่เป็นตะกรุดนะครับผม เนี่ย ก็ พอหลอมในเตาเสร็จ ตีแผ่เป็นแผ่นนะครับ รวบรวมโลหะที่เป็นทองเหลืองทั้งหมดเนี่ย ที่มีความมงคลต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เป็นอาถรรพ์ เป็นอะไรก็ตามนะฮะ ต่างๆเนี่ย ใส่ลงไปในเบ้า หลอมออกมาเป็นทองเหลือง ตีแผ่เป็นแผ่น พอเป็นแผ่นสำเร็จปุ๊บ เอ่อ เอาไปให้พระเกจิ ท่านก็จะตัดนะครับผม ตัดมุมเนี่ย ตัดมุมทั้งสี่เนี่ย แล้วก็ม้วนนะครับผม แล้วก็ม้วน จานอักขระลงไป หน้าหลัง แล้วม้วนนะครับ เพราะว่า เนื้อตะกรุดเนื้อทองเหลืองเนี่ย หรือตะกรุด อ่า เนื้อทองผสมเนี่ย ซึ่งเป็นของเก่าเนี่ย จะหายากมากครับยากกว่าตะกั่วทองแดงเยอะเลย ครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะ การที่จะเอามวลสารเนี่ยในขั้นต้นที่ผมพูดมาเนี่ยกว่าจะหลอมได้กว่าจะอะไรได้ผมเชื่อว่ามันลำบากอยู่ครับ พิธีการในการหลอมอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่างหลอมเหล็กช่าง หลอมเหล็กอะครับเป็นช่างช่างทองช่างอะไรอย่างเงี้ยผมผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเอาไปให้ทำเขาก็จ้างเขาอะเขาก็ทำให้นะครับช่างช่างช่างหลอมพระในสมัยก่อนก็มีนะครับผมช่างหล่อพระอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไป ลูกศิษย์เนี่ยหรืออ่าสมมตินะครับย้อนไปในยุคนั้นนะครับผมเป็นลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของอ่ะผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อองค์หนึ่งนะฮะก็ได้นะครับผมต้องการจะทำตะกรุดเนี่ยผมก็เตรียมไปแล้วอ่ากระดิ่งนะครับเตรียมเศษระฆังแตกๆชิ้นเล็กๆนะครับที่เอาไปได้นะครับ ที่ที่ที่มือถือได้อะนะครับผมอาจจะเป็นชิ้นส่วนของที่เกี่ยวกับระฆังอะครับคือไม่ใช่ใบระฆังอาจจะเป็นเอ่อ อะไรก็ตามครับที่เป็นชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับระฆังอะนะครับผมอ่า นะฮะแล้วก็เอ่อ กระดิ่งต่างๆกระดิ่ง กระดิ่งตรง ที่ที่ที่โบสถ์จะมีกระดิ่งเห็นไหมครับอ่าเล็กๆอ่ะนั่นอ่ะแล้วก็ขันสำริดต่างๆนะครับอ่าพวกนี้ถือได้หมดเลยนะครับแล้วก็ ชุดชานะครับชุดชาที่เป็นทองเหลืองของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นแก้วชา เป็นโถชาเป็นอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะครับก็เอาไปนะครับเตรียมไปนะครับแล้วก็พวกโลหะต่างๆที่เป็นทองเหลืองรวมจนไปถึงทองและเงินด้วยนะครับเงินบริสุทธิ์ทองบริสุทธิ์เนี่ยก็เอาทองเศษทองเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับที่แบบว่าขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือก็อาจจะเป็นทองคำเปลวทองคำเปลวก็เป็นทองแท้ครับก็อาจจะมีการเตรียมไปนะครับบางส่วนนะครับผม เอาไปทั้งหมดเนี่ยมวลสารเหล่านี้ผมก็เตรียมไปนะครับแล้วผมก็ไปหาช่างช่างหล่อพระผมก็เอาไปบอกว่าเออพี่ทำให้หน่อยผมก็จ้างเขาอ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเขาก็ตีแผ่ ทั้งหมดก็คืองานทุบนะครับเขาก็ใส่เตาหลอมใส่เตาหลอมเสร็จแล้วก็รอเย็นรอเย็นแล้วก็ตีนะครับเป็นก้อนๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตีตีตีเป็นแผ่นแล้วตัดแบ่งกัน อาจจะได้สิบแผ่นยี่สิบแผ่นแล้วแต่นะครับก็ไม่รู้ใครเอาบ้างอ่ะในยุคนั้นก็รวมกันรวมของกันแล้วก็ไปให้เขาทำพอทำเป็นแผ่นเสร็จปุ๊บก็เอามาให้พระเกจิที่เราเคารพนับถือลงจานอักขระม้วน แค่นี้ครับจบแล้วนะครับได้แล้ว นะครับ ตะกรุดทองเหลืองนะครับก็เลยเป็นตะกรุดที่ทำยากนะครับหรือตะกรุดเนื้อทองผสมเนี่ย ก็เลยเป็นตะกรุดที่ทำยากนะครับผม กว่าตะกรุดอื่นๆนั่นเองนะครับผมและยิ่งเป็นตะกรุดเก่า นะฮะเป็นตะกรุดเก่ายุคโบราณแบบ ตั้งแต่ร้อยปีเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าเป็นตะกรุดที่ทำยากจริงๆนะครับเป็นตะกรุดที่ทำยากจริงๆก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของตะกรุดนะครับผมเนื้อทองผสมนั่นเองนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม